สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่วันสำคัญของโลกที่คนทั้งโลกหลายพันล้านคนร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดบุคคลผู้หนึ่งคือวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์นะครับคำว่าคริสต์มาสก็แปลว่าวันคริสตสมภพหรือวันเกิดของพระเยซูคริสต์นั่นเองวันนี้ชาวคริสต์ทั่วโลกจะร้องคำว่า Happy Birthday พระเยซูครับคือวันเกิดพระเยซูที่มาประสูติเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วโดยมีวัตถุประสงค์คือมาเพื่อตายไถ่บาปแทนมนุษย์เป็น mission เป็นภารกิจโดยตรงนะครับเข้าใจความหมายของวันคริสต์มาสที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ครับคือวันเกิดพระเยซูคริสต์ส่วนเรื่องซานตาคลอสกับเรื่องกวางเรนเดียร์เนี่ยก็เป็นองค์ประกอบเล็กๆหนึ่ง ซึ่งมีตำนานเล่ามาทำนองว่าคุณลุงคนหนึ่งเป็นคุณลุงอ้วนๆใจดีอยู่ทางแถบประเทศที่อยู่ในเมืองหนาว สงสารเด็กยากจนก็เลยอาศัยช่วงวันคริสตสมภพวันเกิดพระเยซูเนี่ยเอาของขวัญเนี่ยไปแจกเด็กที่ยากจนไม่มีเสื้อผ้าใส่อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับเขาก็เลยเล่าต่อกันมาก็เลยเป็นบรรยากาศจริงๆเฉลิมฉลองที่ถูกต้องเนี่ยคือการเฉลิมฉลองวันเกิดของพระเยซูคริสต์เพราะว่าชื่อวันก็บอกอยู่แล้วว่าคริสต์มาสหรือคริสตสมภพคือวันเกิดพระเยซูนั่นเองฮะที่ถูกต้องเขาจะฉลองกันอย่างนี้นะครับในต่างประเทศในหลายคริสตจักรทั่วโลกก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นนะครับทีนี้ไปดูความหมายก่อนนะคุณผู้ชมที่มาที่ไป เรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกว่ามีมาแค่ 2,000 ปีไม่ใช่นะฮะ ไปอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลจริงๆเรื่องราวพระเยซูคริสต์มีมาตั้งนานแล้วนะครับก่อนพุทธศักราชเนี่ย ประมาณ 1,500 ปีนะฮะ พระเยซูมาประสูติเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วแต่เรื่องของพระองค์เนี่ยเกิดก่อนหน้านี้อีกนะครับตั้งแต่สมัยโมเสสเนี่ยเขียนคำพยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ ว่าจะมีบุคคลหนึ่งมาบังเกิดในพระคัมภีร์ปฐมกาลบอกว่า บุตรของหญิงจะเกิดมาฮะคือหมายถึงพระเยซูเกิดมาท่านพระเยซูถูกทำนายว่าจะมาเกิดเนี่ยล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อย 2,000 ปีก่อนคริสตกาล โมเสสเขียน พระคัมภีร์ปฐมกาลนะฮะแล้วก็มีพระธรรมอพยพเลวีนิติกันดารวิถีไล่เรื่อยมาเนี่ยครับมีคำพยากรณ์ทำนายถึงพระเยซูคริสต์ต่อเนื่องมาหลายคำพยากรณ์นะฮะว่าจะมีบุคคลหนึ่งเกิดมา แล้วก็จะมีดาวประจำพระองค์มาด้วยนะฮะ หลังจากนั้นดาวิดกษัตริย์ดาวิด ก่อนพระเยซูคริสต์มาประสูติเนี่ย 1,000 ปีก็เขียนในพระธรรมสดุดีว่าพระเยซูมาประสูติแล้วจะตายอย่างไรคือจะถูกตรึงกางเขนสภาพของพระองค์จะเป็นอย่างไรจะทุกข์ทรมานอย่างไร เป้าหมายคือมาไถ่ชนชาติหรือประชากรของพระองค์ ก็คือคนทั้งโลก ให้พ้นจากบาปและเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยครับ พระเยซูมาตามคำทำนาย ของผู้รับใช้พระเจ้านะครับมีดาว ประจำพระองค์ที่สุกสว่างโหราจารย์3คนเดินทางมาทางทิศตะวันออกของกรุงเยรูซาเล็มตามดาวดวงนี้มาครับเพราะว่าจะมีกษัตริย์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นใน แคว้นยูเดียหมู่บ้านเบธเลเฮมซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆพระเยซูเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดตามเนื้อหนังนะฮะตามเนื้อหนัง โหราจารย์ก็มาแล้วมาคำนับ มาถวายสักการะพระเยซูฮะ ซึ่งพระองค์เกิดในครรภ์ของนางมารีเป็นสาวพรหมจารี ทูตสวรรค์มาปรากฏแก่นางมารีบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเธอและจะให้กำเนิด องค์พระผู้เป็นเจ้า โดยเธอยังไม่เคยร่วมกับชายใดเป็นการกระทำการอัศจรรย์ นางก็ตั้งครรภ์นะฮะตอนมารีตั้งครรภ์เนี่ย ดูตามประวัติศาสตร์ชื่อว่ายังเป็นสาววัยรุ่นนะครับอายุประมาณสัก17เนี่ยฮะ17 18ประมาณนี้ไม่ใช่เป็นสาวอายุเยอะนะฮะเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะ ก็เป็นเด็กมัธยมปลายนะถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยแล้วตั้งครรภ์โยเซฟเนี่ยพานางมาคลอดที่เบธเลเฮมเพราะว่าตอนนั้น ทางโรมันบอกว่าต้องมาจด สำมะโนครัวประชากรมาเช็คว่าใครเกิดที่ไหนท้องถิ่นอะไรเลยต้องกลับมาพระเยซูมาเกิดที่เบธเลเฮมแคว้นยูเดีย แล้วไปโตที่นาซาเรตคือกลับไปโตที่บ้านเกิดของโยเซฟผู้เป็นบิดาฝ่ายเนื้อหนัง เนี่ยครับ นี่คือประวัติจริงๆนะครับเป้าหมายของพระเยซูคริสต์คือมาเกิดเพื่อตายโดยเฉพาะฮะ วัตถุประสงค์หรือภารกิจหรือภาษาอังกฤษเรียก mission ตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ไบเบิลพระเยซูมาเพื่อมาตายฮะ เป้าหมายคือ born to die เกิดมาเพื่อมาตายที่ไม้กางเขน แล้วไถ่บาปให้พระโลหิตตกเพื่อไถ่มนุษย์ชำระบาปแล้วเอาวิญญาณมนุษย์ขึ้นไปสู่สวรรค์ถ้าไม่ทำแบบนี้มนุษย์เข้าสวรรค์ไม่ได้ฮะพระเจ้าต้องทำแบบนี้เพื่อชำระบาปของมนุษย์นี่คือภารกิจจริงๆและความหมายจริงๆคือเป็นแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตคุณผู้ชมไปฟังเพลง Oh Holy Night ร้องโดยศิลปินคือจิวหรือจีเวลที่เราเรียกกันนะครับเพราะมากนะครับ บรรยายเรื่องราวของคืนศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูมาประสูติเพื่อตายไถ่บาป ในคืนวันคริสตสมภพ 2,000 ปีที่แล้วครับไปฟังครับ
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth.
A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, when Christ was born. Night divine, oh, night divine.
เนี่ยครับพระคัมภีร์เขียนว่า พอพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับเป็น พระธรรมใน พระคัมภีร์ใหม่นะครับที่เขียนถึงพระเยซูคริสต์และพระองค์บอกว่าสันติสุขที่เราให้กับท่านทั้งหลายเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยครับพระเจ้ามาตายที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปมนุษย์และคนที่วางใจรับเชื่อพระเยซูจะได้ชีวิตนิรันดร์และไม่ตกนรกนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ที่พระองค์เกิดมาทำไมมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็มาสั่งสอนเราพระเยซูดำรงพระชนในโลกเนี่ยตั้งแต่เกิดจนสิ้นพระชนเนี่ยแค่33ปีนะครับอายุ33ปีพระองค์ออกไปประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐเนี่ยตอนอายุ30ทำ3ปีอายุ33ถูกตรึง ที่ไม้กางเขน เป็นเครื่องมือการประหารชีวิตที่ทรมานที่สุดในโลกนะครับคนที่ถูกตรึงติดกับไม้กางเขนจะหายใจไม่ออกนะ ทรมานตลอดเวลาจนตายอย่างช้าๆนะเป็นอุปกรณ์ทรมานที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาพระเยซูตายที่นั่นนะครับแล้ววันที่3ก็ฟื้นคืนพระชนและพระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนี่คือความหมายจริงๆของวันคริสตสมภพนะครับบรรดาคริสตชนทั่วโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยคนไทยที่เป็นชาวคริสต์ก็ดีชาวต่างชาติที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเขาก็เฉลิมฉลองกันนะครับเมื่อคืนนี้หลายที่นะครับอย่างที่จังหวัดระนองเนี่ยนะครับบรรยากาศคริสต์มาสก็มีคริสต์มาสอีฟที่โบสถ์วัดหฤทัยพระเยซูคริสต์เจ้าคาทอลิกนะครับก็มีการฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์ก็มีการประดับประดาด้วยแสงไฟ ต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็จำลองวันเกิดของพระเยซูนะครับมีการทำพิธีมิสซาด้วยนะฮะ รวมถึงคำเทศนา พูดถึงวันประสูติของพระเยซูคริสต์นะครับก็เป็นการเฉลิมฉลองที่ชาวคริสต์ในพื้นที่นะครับก็มาร่วมกันนมัสการพระเจ้าที่นี่นะครับที่โคราชก็เหมือนกันนะครับ โคราชเนี่ยก็มีการจัด งานเช่นเดียวกันนะครับในโรงเรียนคาทอลิก อาสนวิหารแม่พระประจักษ์ ภายในโรงเรียนมารีวิทยาก็จัดแล้วก็บอกว่ามีการจำลองบรรยากาศวันคริสต์มาสนะครับมีการเฉลิมฉลองคริสตชนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงชาวต่างชาติก็ไปแล้วก็มีการจัดต้นคริสต์มาสสูงประมาณ10 เมตรที่เห็นนะครับก็เป็นการจำลองบรรยากาศว่าคือต้นคริสต์มาสเนี่ยต้นสนแบบนี้จะอยู่ในประเทศเมืองหนาวพวกกลุ่มสแกนดิเนเวียเนี่ยนะครับจะมีหิมะตกปกคลุมเนี่ย เขาก็จะจัดคริสต์มาสสมัยก่อนก็จัดอย่างนี้เขาเลยจำลองมาเพราะบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีหิมะนะฮะไม่มีต้นสนแบบนี้ก็จำลองมาเป็นสัญลักษณ์ เป็นบรรยากาศรื่นเริงเฉลิมฉลองวันที่พระเยซูมาประสูติเพื่อตายไถ่บาปแทนมนุษย์ทุกคนนะครับตามคำพยากรณ์โบราณดั้งเดิมแล้วคำพยากรณ์ก็สำเร็จทุกเรื่องทุกตอนนะฮะภูเก็ตก็มีเหมือนกันนะครับก็จัด Merry Christmas บรรยากาศก็คึกคักสนุกนะครับก็มีการตกแต่งร้านค้าให้เข้ากับเทศกาลเช่นมีสายรุ้งป้ายอักษร Merry Christmas มีไฟกระพริบนะครับมี คนก็มาร่วมงานนะฮะก็เป็นบรรยากาศคริสต์มาสที่แนวซันตาคลอสนะครับแต่ไม่ค่อยตรงความหมายสักเท่าไหร่เขาก็เข้าใจกันถูกบ้างผิดบ้างเลยนะฮะแต่ความจริงที่ถูกอย่างที่ผมอธิบายไปนะฮะ นี่ก็ภูเก็ตนะครับก็เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าทางภูเก็ตเองช่วงนี้เป็น peak season นะครับ ทะเลเปิดด้วยอากาศก็ดีนะคนก็ไปเที่ยวกันเยอะนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกไปนะฮะโกยเงินเข้าประเทศอีกเยอะเลย ส่วนมาที่สกลนครนะครับสกลนครเนี่ย สกลนครทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคุณบุญส่งเตชะมณีสถิต กับชาวคริสต์ในเทศบาลตำบลท่าแร่ เทศบาลตำบลเมืองทองท่าแร่เนี่ยครับก็นำรถยนต์ประดับตกแต่ง เป็นรูป ดวงดาวขนาดใหญ่เป็นดาวประจำพระองค์คือพระเยซูมาประสูติจะมีดาวพิเศษดวงหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยจำลองมานะจำลองบรรยากาศอันนั้นมาซึ่งดาวดวงนี้ได้นำโหราจารย์ นักปราชญ์3คนมาเข้าเฝ้าพระกุมารซึ่งเกิดในที่ต่ำต้อยที่สุดคือเกิดในรางหญ้านะครับ เขาก็จำลองมานะฮะก็มีการใช้ธีมคอนเซปต์อย่างเงี้ยแห่ดาวมา30 คันนะฮะ รถก็จะมีดาวเต็มไปหมดสวยนะเป็นภาพสวยเขาทำความหมายถูกต้องนะฮะที่นี่ทำความหมายถูกต้องและระลึกถึงวันกำเนิดของพระกุมารพระเยซูคริสต์ ซึ่งประสูติเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วและทุกปีเนี่ยคนทั่วโลกก็จะจัดงานให้กับพระองค์ท่านก็คือเป็นงานวันเกิดพระเยซูซึ่งใหญ่ที่สุดนะฮะคนเป็นพันๆล้านคนก็จะจัดงานเนี่ยทั้งทางเอเชียก็จะวันเนี้ย25 เดี๋ยวไปทางโซนยุโรปอเมริกาก็จะจัดหลังเรา1วันเพราะว่าเขาตามหลังเรา1วันตามเวลาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ เป็นความชื่นมื่นความน่ารักที่คนไทย เราก็จัด เช่นเดียวกัน เนี่ยครับบรรยากาศวันคริสต์มาสนะครับปิดท้ายนิดนึงนะครับเมื่อวานที่ทำเนียบรัฐบาลเขาก็จัด ปีใหม่คริสต์มาสเฉลิมฉลองสั้นๆเล็กๆแต่น่ารักดีนายกก็ไปร่วมนะครับ นักข่าวก็เชิญนะฮะนายกก็ไปร่วมวันเนี่ยเขาเลี้ยงกันปีใหม่นักข่าวสายทำเนียบก็ไปร่วมกันนะ ก็เชิญนายกกินข้าวด้วยมีร้องเพลง ขอใจแลกเบอร์โทรด้วยนายกก็บอกขออโหสินะทำอะไรเกินเลยไปก็ขออโหสิแล้วก็มีการเคลียร์ใจบอกพี่ยุเจยุนะฮะพี่ยุเจยุวดีเนี่ยครับก็เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสก็บอกว่าเป็นผมเคารพพี่เพราะว่าเป็นภรรยารุ่นพี่ของผมนะฮะมีบรรยากาศลองไปฟังเล็กๆดูฮะ
เขาเรียกวันเดียวด้วย เนี่ยเวลากินข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะดูว่าใครเป็นคนอีสานแท้ไม่ได้ถ้าคนอีสานจะหยิบข้าวเหนียว3 นิ้ว มันเจ็บหูนิดหน่อยเวลามันร้อนไง
โดนกระดาษทิชชู่ในห้อง อร่อยที่สุด
ทำเองว่ะ
นี่เลยกระดาษทิชชู่ในลัง
ทำไมต้องเททิ้งไหนเทที่ไหนก็
ใครเทอ่ะเบิ้ลเอากระดาษทิชชู่ในลัง
ไม่เคยกินเลยไปต่างประเทศก็ไม่ได้กินอาหารต่างประเทศ ไม่ชอบ เนี่ยผอมน้ำหนักลงไปเยอะแล้วเนี่ย
น่าสงสารที่สุด
ไม่ต้องมาสงสารมัน ไม่ต้องสงสารแค่เห็นใจก็พอเนาะ กินข้าวดิไม่ถ่ายรูปทำไมให้มากินข้าว กินข้าวก็ถ่าย เดี๋ยวไปห้องน้ำไปถ่ายอีกนะ ถ่ายนะ กินข้าวจะไปกินข้าวกัน เนี่ยเมื่อกี้เขาจัดข้าวให้เลยกินไม่ลง
เดี๋ยวไปอยู่นะท่านนายก
ฮะ สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไร ถ้าพี่ทำให้ดีกับพวกเราก็ขอโอสิ นะเราก็ปีหน้าทำกันใหม่ให้ดีนะ ก็บางครั้งก็ต้องรู้จักนิสัยเราเพราะว่า ถ้าใครสายทหารก็รู้จักเราอยู่แล้วนะตอนนี้มาสายทำเนียบมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่เราก็คือเราอะนะแล้วเราก็ ปรารถนาดีทุกอย่างตั้งใจทุกอย่างในการทำงานนะ ที่กัมพูชารู้จักเพลงเนี่ย รู้จัก อะไร ถ้าฉันจะไปจำไม่มีดนตรี แหมไม่มีดนตรีจะร้องได้ไง ระดับนี้มันต้องมีดนตรีเว้ย บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนไว้ เอาแต่ไปใจเก็บรักษา พอแล้วพอแล้ว นะ เบอร์โทรเบอร์นี้ ประยุทธ์เสมอ โทรมาก็มีแต่ จะมอบให้พวกเราทุกคนนะทุกคนทุกพวกทุก
นี่ครับก็เป็นความสุขที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับขอให้คุณผู้ชมมีความสุขนะครับพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โลกยามเช้าวันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มนักรบ IS นะครับ เป็นเรื่องหนักที่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่
ค่ะ
ติดตามกันในโลกยามเช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
น้องเต้น้อง
โอ้โหั
บ
เอมเฮ้ยวันนี้ดู
เรนเดียร์กับซานตี้
ใช่ไหมแต่น้องๆดูเข้ากันนะ เหลืองกับแดง
นิด
แน่นอน
เอ้ย
หนึ่งนิด
นิด
ไม่ใช่ขาว
หนึ่ง
นึง
กับแดงขาวกับแดง
นะฮะอ๋อนี่รูดอฟใช่ไหมมี
ไม่ใช่เรนเดียร์
อ้าวก็รูดอฟมีจมูกสีแดงไงเป็นตัว
ใช่
คล้ายอยู่
นำทาง
เต้รู้สึกยังไงกับเพื่อนที่กล้าแต่งขนาดนี้บ้าง
น่ารักดี
นั่นน่ะสิ
น่ารักใช่ไหม
น่ารัก
น่าร
เอม
ดี
ักจัดเต็ม
แต่วันนี้น้องเอมก็สวย
ขอบคุณค่
ใช่โอ้โห
ดูด
ะ
ก็จะมองหน้าเหลียวหลังอะไรก็ตามแต่นะครับ
ี พี่รู้ว่าคือเต้เนี่ยเตรียมจัดเต็มมามากกว่านี้
อ่าฮะ
แต่ว่าพอเจอโจเข้าไปเต้รู้สึกทำใจลำบาก
ผมเบาเลยอ่ะผมปกติไปเลยอ่ะ
ไม่เอาเลยขอ
หลบเลยหลบให้ดี
ใช่
ปกติ
กว่า
เพราะขอให้เขาเป็นพระเอกคนหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าในการโจมตีกลุ่ม
<laughs>
IS เนี่ยจริงๆเขาโกรธมานานแล้วเขาโกรธมากเลยว่าแหมเขาเทคโนโลยีเขาไม่เยอะพอไงเครื่องบินก็บินผ่านที่ระเบิดเครื่องบินบินผ่านที่ระเบิด
ค่ะ อืม
อืม
แม่บังเอิญว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งฮะไม่ตกในดินแดนเขา
ค่ะ
อืม
เรียบร้อยเลย
โอ
ใช่นักบิน้ก็เลยถูกจับตัวไปด้วย
ทีนี้ ตัวประกันเพิ่มอีกหนึ่ง
โอ้ น่ากลัวเนาะเรื่อง
ค่ะ
ครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยมาถึงจับเรียบร้อย
ตัวประกันเนี่ย จับได้เลย
อืม
ครับ
เอาล่ะไปติดตามกันนะคะ สถานการณ์ข่าวต่างประเทศช่วงนี้เราไปกันที่โลกยามเช้าค่ะ